เอาละครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันกับผมนะฮะกับนายปอนอมแนมคนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Garena Free Fire ของเรานะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปอ่านให้ฟังแล้วกันอัปเดตใหม่นะครับผมหนึ่งเลยนะผมเพิ่มพื้นที่ใหม่นะก็คือสุสานนะครับสองตัวละครใหม่โมโคนะครับสามนะครับรถไฟมาแล้วในหน้าเกาะรอนะครับนะสี่ปืนใหม่นะครับผม เอ อาร์ นะครับหรือ เอ เอ็น เก้าสิบสี่นะครับห้าปืนใหม่นะผมปืนฟื้นพลังนะหกพบกับระเบิดเอ้ยตัวไม่ใช่ตัวทีครับผมระบบสัตว์เลี้ยงนะแสนน่ารักอ่ะเจ็ดหากออกจากเกมหากออกจากเกาะรอสามารถเข้ามาได้แล้วนะครับแปด ดิวฟ้าแลบลดราคาสุดปังในเวลจำกัดนะในเวลาจำกัดนะโอ้อ่านผิดที่ผายเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมนะฮะจะมาทำการสุ่มนี่เว้ยทุกคนสุ่มอ่าโกรอยัลใหม่เว้ยทุกคนที่เขาเพิ่มเข้ามาเว้ยเนี่ยผมคู่หูตัวใหม่งุ้ยมิวน้อยอ่ะ มึงคิดมึงน่ารักเหรอไอ้ควาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนี่ครับผมก็จะมาสุ่มเจ้าอันนี้นะครับผมเจ้าเหมียวน้อยของเรานะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับเจ้าเหมียวน้อยนี้ไม่มีผลอะไรต่อในเกมนะครับเราเห็นได้แค่คนเดียวนะครับเพื่อนเราไม่เห็นอุ้ยหุ่นน่ารักก็มีเสียงด้วยนะครับเพื่อนเราจะเห็นได้นี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้อาหารด้วยหรือเปล่านะครับก็ไม่เพิ่มพูดพร่ำทำเพลงให้มันแย่ๆครับแต่ไปสุ่มมาดีกว่านะครับนี่ผมก็มีตั๋วโกอยู่สิบใบนะครับผมผมมีอยู่สิบใบนะครับแล้วก็มีตังอยู่อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยนะครับสิบสองนะครับผมจะดูว่าตังผมแค่หนึ่งหมื่นแปดพันเนี่ยผมจะสามารถได้แมวน้อยของผมหรือเปล่านะครับแล้วก็จะแมวน้อยของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดคนไหนแบบว่าไม่อยากจะสุ่มเนี่ยก็สามารถซื้อเป็นเพชรได้นะครับในราคาแค่หนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะสำหรับคนที่ไม่อยากไม่อยากเสียตังค์นะครับแต่ถ้าเกิดสายฟรีสุ่มได้ครับผมสายฟรีปะเราสายฟรีครับผมรอเลยจังหวะนี้ ตอนแรกก็ฟรีไปก่อนแล้วกันนะผมเขาอุตส่าห์เปิดฟรีมาให้สักอันหนึ่งก็เปิดฟรีไป ปั๊บโอ้โหเสื้อยืดนึกว่าจะออกนึกว่าจะออกแหมเกือบยิ้มแล้วกูเกือบยิ้มแล้วเนี่ยครับผมนะฮะโอเคได้บัตรบัตรสุ่มอีกหนึ่งใบสุ่มอีกหนึ่งใบครับ เราต้องสุ่มสามใบนะครับผมมันเป็นเทคนิคนะฮะมันเป็นเทคนิคของเรานะครับสุ่มไปหนึ่งใบครับผมนะเปิดไป ไม่ต้องกดละเฮ้ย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 โอ้โหลูกซองลูกซองโอ้ยผมเมื่อกี้ก็สุ่มไปละสามใบนะครับเราจะมาสุ่ม สามพัน เลยดีกว่านะครับผมสุ่มสิบครั้งไปเลยดีกว่านะครับเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยไป มันต้องมาครับผมจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมทุกคนท่านนะกำจับตัวจับตัวเฮ้ยอะไรไม่พูดอะไรเนี่ย โอ้ปืนอะไรมั่งเนี่ยเอ้ยมาเปล่ามาเปล่ามาไหมจริงๆเอ้ยเพื่อนเชิญมาใจเย็นนะหนุ่ม ไม่ออกมันไม่ออกคงมันไม่ออกว่ะ อือหือไม่เป็นไรผมรับตั๋วฟรีมาก่อนนะฮะโอเคตั๋วฟรีสุ่มไปก่อนเนี่ยเราต้องสุ่มฟรีไปนะครับผมสามครั้งฮะโอเคสุ่มไป สุ่มไปอีกรอบ แอบเนี่ยครับตอนนี้คือเฮ้ยอาหารแมวว่ะเฮ้ยได้อาหารแมวเฉยนะครับเออเอ้ยได้อาหารแมวเฉยเลยนะครับโอเคตอนนี้คือผมก็สุ่มไปแปดสิบผมไม่ใช่ผู้ผิดนะครับตอนนี้คือเลข lucky ผมก็แปดสิบห้า lucky เลยนะนะครับผมว่าผมต้องของผมต้องออกเร็วๆนี้แหละครับทุกคนโอเค กดไปเลยครับผม ลุย มันต้องมา จริงๆ อุ้ยกล่องม่วงมันต้องมาแล้ว Nope. นึกว่าจะมา <gasps> ไม่ออกอะไรครับผมอีก สามพัน เพชรลุย เอ้ยเอ้ยกล่องม่วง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 ได้อะไรกล่องม่วง อะไรอะไรอะไรออกอุ้ยโอ้โหมิเกลมิเกล ก็ยังดีอยู่ได้ตั้งมิเกลนะเว้ยได้มิเกลซ้ำนะเว้ยเพื่อนครับผมไปเดี๋ยวสุ่มธรรมดาก่อนสุ่มธรรมดาก่อนอ่าเรียกก่อนเรียกก่อนเรียกก่อนเรียกเรียกทิกกันเรียกทิกกัน นะฮะเรียกทิกกันนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะโอเคโอเคอีกใบอีกใบอีกใบสุ่มก่อนสามใบสุ่มก่อนสามใบเราค่อยเปิดรางวัลใหญ่เออเราค่อยเปิดรางวัลใหญ่ โอเคครับลุยครับผมรางวัลใหญ่เราสามพันเพชรฮะ กดไปเลยครับผมจังหวะนี้ผมผมว่ามันต้องมาแล้วครับท่านผู้ชมไม่มานะผมกล่องม่วงขนาดนี้มันต้องออกแล้วครับเพื่อนๆบอกตรงๆมันต้องมาแล้วอุ้ยมีเกลอีกแหละ <laughs> อืม อืม <laughs> โอเคผมไม่ต้องพูดเยอะครับผมสุ่มบัตรฟรีไปก่อนอีกสามใบครับ ไป โอ้สุดยอดอยู่ skin ปืน อีกใบ ใจเย็นๆใจเย็นๆมันต้องมาแล้วไม่มาอีกใบ มันต้องมาแล้วจริงๆนะ มันต้องมาแล้วจริงๆนะ ไม่ ไม่ ไม่ไม่มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวนั้นน้องพลอยน้องพลอยอย่าเพิ่งเชิญพี่มานะน้องพลอยนะครับเลข lucky หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วอะทุกคนมันมันไม่มา lucky ร้อยยี่สิบสี่แล้ว เดี๋ยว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 สามพันไปอีกหนึ่งใบ สามพันไปอีกหนึ่งใบ สามพันไปอีกหนึ่งใบ กล่องม่วงอย่างนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว มิเกลพ่อมึงครับ มิเกลสี่ตัวเนี่ยแม่เจส โอ้โห Free Fire มึงเอาอะไรกับกูวะเออเออใจเย็นใจเย็นอย่าใจใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะทุกคน นะ เออมันต้องโอ้โหก็นึกว่าจะมาบัตรฟรีอีกใบบัตรฟรีอีกใบ ใจเย็นนะครับผมคิวแซใจเย็นนะฮะ บัตรฟรีอีกใบ อู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็น ใจเย็น ผมมีอยู่สามพันสุดท้ายทุกคน สามพันสุดท้าย มันเป็นสามพันสุดท้ายครับทุกคน เล่นลัคกี้ผมหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วครับ มันเป็นสามพันที่เรานั้นจะต้องได้ จังหวะนี้ ผมมีความเชื่อมั่น เราต้องใช้ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ในการช่วย ขอให้ท่านจงสถิตอยู่กับข้าอาเมน ข้าไม่ชอบทรายเกี่ยวอะไรกับข้าไม่ชอบทรายกดไปเลยครับผมจังหวะนี้ สามพันเลยฮะ ต้องท่องนะโมสังโฆไมโลอมตีนครับ อายุโนโนแนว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 อะไรเนี่ยกล่องม่วงอย่างนี้ผมเชื่อว่ามันต้องมาครับทุกคนผมมีความเชื่อ มิเกลอีกแล้ว มิเกลอีกแล้ว มิเกล มึง มึง ไม่เป็นไรครับเราจะมีสามร้อยอีกสองครั้งครับ สามร้อยครับสามร้อยใจเย็นยังมีสามร้อยอยู่ สามร้อยอยู่ยังมีสามร้อยอยู่ ของม่วง มากูไม่ต้องการเอ็ด ใจเย็นใจเย็นปอใจเย็นนายจะบ้าไปแล้ว สามร้อยใบ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ใจเย็นเย็น ใจเย็น สนุกมากเลยครับผมโอเคครับผมจังหวะนี้ก็ ก็คิดเอากันเองกันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอลากันไว้แต่เพียงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันใหม่ แก้มือวันอื่นแล้วกันวันนี้เงินก็หมื่นแปดกับบัตรอีกสิบใบนะครับบัตรสิบใบก็ตีไปสามพันก็ตกประมาณสองหมื่นนะครับตกประมาณสองหมื่นเหรียญนะครับที่ผมเสียไปผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ลัคกี้ก็ได้ลัคกี้ก็ตกไป หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเลยนี่ครับทุกคนยังไม่มีอะไรติดตัวเลยนะจังหวะนี้นะครับ ก็ผมมีความเชื่อนะครับว่า โกผมผมโกผมเกลือ อันนี้ผมต้องได้ดีๆแน่ๆผมมีบัตรฟรีอยู่สิบสามใบผมขอสุ่มทั้งสามใบก่อนแล้วกันนะครับไปผมเชื่อว่าผมจะต้องได้เพียงแค่อันเดียวผมมีความเชื่อ ผมมีความมั่นหน้ามากมาย กระเป๋าทองคนรักหมา กูไม่รักหมากูเกลียดเอ้ยล้อเล่นครับผม อีกใบหนึ่งครับผม ผมมีความเชื่อว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย นะครับ โอ้โหหิมะตกซะด้วยทำไมหิมะถึงตกอ่ะฮะ เมืองไทยหิมะตกได้หรออีกใบหนึ่งครับ ผมมีความเชื่อว่าเรานั้นจะต้องได้นะครับผมทุกคน ถึงแม้มันจะเป็นความเชื่อที่ผิดๆกล่องม่วงอย่างนี้กระโปรงสกอตแลนด์โอเคครับผมก็วันนี้ก็คงได้อะไรมากมายนะครับเราก็คงได้ข้อคิดแล้วกันนะครับว่า ว่าอะไรไม่รู้ก็คิดกันเอาเองแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ จุ๊บ